สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับช่อง บ่าวชาวดงดึกดำบรรพ์อีกเช่นเคยนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พามาเรียนรู้ถึงวิธีการ บำรุงรักษาดูแลและการใส่ปุ๋ย เพื่อบำรุงต้นยางให้เติบโตไวๆ เพื่อที่จะได้เปิดกลีบไวๆนะครับท่านผู้ชมตามผมมาเลยครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราทำการปลูกยางไปแล้ว นี่เวลาก็ผ่านมา ประมาณ 5-6 วันนะครับ ประมาณ 5-6 วันแล้ว เราก็มาทำการ เปิดตานะครับ โดยการตัด พลาสติกที่ห่อหุ้มอยู่ครับ แล้วก็ทำการคลี่ตาคลี่มันออกครับคลี่พลาสติกนี่ออก นะครับตามันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นะครับ พลาสติกนี่หุ้มไว้ที่ตานี้ มันจะเป็นการลดการคายน้ำของต้นยางนะครับที่ห่อหุ้มตาไว้จะทำให้ตา มันจะชื้นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มันก็จะไม่เหี่ยวไปกับแดดที่เผา แล้วเราก็ปลูกคนละด้านกันกับแสงแดดที่ส่องผ่านลงมานะครับ พอแกะตาเสร็จแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ นี่ครับ เจาะหลุมครับ เจาะหลุมก็ใส่ปุ๋ยไม่ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ประมาณแค่นี้พอครับ ใส่ลงไป ใส่ให้ห่างจากต้นยางหน่อยนึงครับ ไม่ต้องใส่ใกล้ถ้าใส่ใกล้นี่ใส่ไม่ได้ครับเดี๋ยวต้นยางมันจะตาย นี่เราใส่ไว้ เวลายางรากยางมันงอกออกมา มันก็จะมาหากินที่ปุ๋ยที่เราใส่ แล้วก็กลบ นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นต่อไปเลยครับ ครับหลังจาก ที่ปลูกไปแล้วประมาณ1 เดือน ตาเขียวที่เรามาปลูกมันจะก็งอกและก็เจริญเติบโตขึ้นมาจนเป็นใบแก่ประมาณนี้ครับ นี่คือใบแก่ เราก็จะมาทำการใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่ง เคล็ดลับการใส่ปุ๋ยก็ดูทรงพุ่มมันครับ ทรงพุ่มมันก็ให้ใส่ ตรงทรงพุ่มเนี่ยครับ ห่างจากต้นประมาณ1 คืบนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย การใส่ปุ๋ยก็ให้ใส่น้อยๆนะครับ ใส่น้อยๆ แต่ก็ต้องขยันใส่หน่อยใส่หลายๆครั้ง การใส่ปุ๋ยใส่ดูฝนเราก็ต้องใช้วิธีการเจาะหลุมครับ อย่าจะใช้วิธี ราดลงไป หรือว่าหว่านลงไป เดี๋ยวมันก็จะได้ผลน้อยครับแล้วมันก็จะไหลไปกับน้ำหมด เราจะเจาะ2 หลุมนะครับ ตรงข้ามกัน ครับ เจาะหลุมแล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไปไม่ต้องเยอะนะครับประมาณนี้ครับ นะครับ แต่เราต้องขยันใส่ หลายๆครั้ง หลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ต้นยางที่ใบแก่แล้วได้รับปุ๋ยพอได้รับปุ๋ย มันก็จะแทงยอดใหม่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ พอแทงยอดใหม่ขึ้นมา ไอ้ช่วงที่ยอดใหม่นี้นะครับต้นไหนที่แทงยอดใหม่นี้ เราอย่าใส่ปุ๋ยเด็ดขาดนะครับ เพราะจะทำให้ใบมันร่วง ต้องรอให้ใบแก่อีกครั้งหนึ่ง พอใบแก่อีกครั้งหนึ่งเราก็จะทำการใส่ปุ๋ยอีกเป็นครั้งที่สองนะครับ ครับสำหรับการดูแลรักษาต้นยางและการใส่ปุ๋ยบำรุงดินเพื่อให้ต้นยางเติบโตไว ผมก็จะเลือกใช้ปุ๋ยเคมีนะครับสะดวกที่สุด ปุ๋ยที่ใช้ก็จะเป็นสูตร 15 15 15 หรือไม่ก็จะเป็นสูตร 16 8 4 นะครับ 16 ปุ๋ยสูตร 16 8 4 นี้จะราคาถูกกว่าปุ๋ยสูตร 15 15 นิดหน่อยนะครับเลือกใช้ตัวไหนก็ได้ แล้วการใส่ปุ๋ยเราก็จะใส่ ไปจนกว่าจะหมดฤดูฝนนะครับ พอยอดแก่เราก็ใส่ยอดแก่เราก็ใส่ ข้อสำคัญนะครับเพื่อให้ยางเติบโตไว เราจะใส่ปุ๋ย ครั้งละน้อยๆ แต่เราจะใส่บ่อยครั้งครับ ต้นนี้เราไม่ใส่นะครับ ใบอ่อน ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพามาดูยางที่ปลูกไปแล้ว1 ปีนะครับ1 ปีต้นก็จะสูงขึ้นประมาณนี้นะครับ การใส่ปุ๋ยยาง1 ปีนะครับ พอยอดแก่หรือว่ายอดพบเพลาดเราก็ทำการใส่ปุ๋ยได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องยอดแก่จัด แต่อย่าใส่ตอนยอดอ่อนเด็ดขาด เราก็จะใช้วิธีการ ขุดหลุมใส่ครับ ครับนี่ห่างจากต้น ประมาณ ศอกกว่าๆนะครับเราก็จะทำการใส่ปุ๋ยก็ประมาณแค่นี้นะครับ ทำการขุดหลุมแล้วก็ใส่ลงไปครับ ครับแล้วก็กลบ แล้วก็ ใช้วิธีขุดสัก3 หลุมนะครับ ใส่แบบนี้ ต้นยางจะได้ รับเต็มที่เลยนะครับ สำหรับบางคนนะครับก็ใช้วิธีการหว่านปุ๋ยนะครับหว่านปุ๋ยรอบทรงพุ่มนะครับ ให้ห่างจากลำต้นก็ประมาณ ศอกกว่าๆนะครับใช้วิธีการหว่าน แต่ถ้าเป็นฤดูฝนใช้วิธีแบบนั้นมันก็จะ ได้ผลไม่เต็มที่นะครับมันจะพัดพาไปกับน้ำฝนจะบ้างเวลาฝนตกลงมา มันก็จะซึมลงดิน นิดหน่อย ก็ต้นยางก็จะได้ ปุ๋ยหรือสารอาหารในปริมาณที่น้อยนะครับแต่ถ้าขุดหลุมฝังมันก็จะได้ผลดีกว่า คือต้นยางก็จะได้สารอาหารได้เต็มที่เลยครับ ครับสำหรับต้นยางที่ปลูกไปแล้ว ประมาณ1 ปีนะครับ ก็จะมีบางต้นที่อ่อนแอ แล้วก็ตายลงไปเราก็จะทำการซ่อมใหม่ พอซ่อมเสร็จแล้วนะครับ การที่เราจะดูแล ต้นที่ซ่อมใหม่ให้เติบโตเท่ากับต้นเก่าที่ปลูกไปแล้ว1 ปี เราก็จะต้อง ใส่ปุ๋ยและดูแลรักษาเป็นพิเศษนะครับ ในการจวกรอบโคนนะครับ จวกรอบโคนแล้วก็ใส่ปุ๋ย เอาปุ๋ยมาใส่ลงไป นะครับ รอบทรงพุ่ม ทำแบบนี้ให้บ่อยๆนะครับ พอยอดแก่เราก็ใส่ลงไปยอดแก่เราก็ใส่ลงไป แล้วก็กลบ ปุ๋ยที่ใส่ลงไป ส่วนต้น ข้างๆที่ขนาบ2 ต้นนะครับ ให้หยุดทำการใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อให้มันชะงักการเจริญเติบโตแล้วก็ให้ต้นนี้เติบโตขึ้นแทนแล้วก็ทันกัน ให้2ต้นนี้ หยุดการใส่ปุ๋ยชั่วคราว สำหรับยางอายุพอเกิน1ปีนะครับ1ปีกว่าๆมันจะแตกกิ่งก้านใบสาขาขึ้นมาแล้วก็มันจะก็มีแขนงแตกขึ้นมาด้วยนะครับ แบบนี้ครับ เราก็จะทำการตัดแขนงนี้ทิ้งไป นะครับตัดแบบนี้ครับทิ้งไปโดยการตัดเฉือนเฉียงๆ ทิ้งไปครับ ทิ้งไปให้หมดนะครับที่เกิดแขนงขึ้นมา เหลือไว้แต่ยอด นี่นะครับต้นยางอายุประมาณ2ปีนะครับ พอเราดูแลรักษาอย่างดีมันก็จะเจริญเติบโตแบบนี้ครับ2ปี 2ปีนี้เราก็ จะเริ่มไว้กิ่งแล้วนะครับ เริ่มไว้กิ่งให้มันแตกกิ่งก้านสาขาออกไป หลังจากนี้มันจะโตขึ้นแบบรวดเร็วเลยครับ เราก็ขยันใส่ปุ๋ยดูแลรักษา ไม่นานก็จะได้กรีดแล้วครับ ต้นนี้ อีกประมาณ 3-4 ปีก็จะได้กรีดแล้วครับ ต้นนี้ ครับการไว้กิ่งยางนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไว้สูงจนเกินไปนะครับแล้วก็ ไม่ต้องไว้เตี้ยนะครับ ก็ประมาณไว้กิ่งก็ประมาณสูงประมาณสัก3 เมตร ก็ได้แล้วครับ ครับหลังจากต้นยางผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านหนาวผ่านร้อนมาเป็นเวลา7 ปี เราก็มาดูกันครับว่าต้นจะได้ขนาดไหนนี่นะครับ มันก็จะได้ต้นประมาณเท่านี้ การเปิดกลีบเราก็จะเปิดกลีบปลายฤดูฝนนะครับ เพราะว่าจะทำให้ถ้าเปิดกลีบ ต้นฤดูฝนหรือว่าฤดูฝนตกชุกจะทำให้หน้ามัน เปื่อยเป็นเชื้อรานะครับต้องเปิดกลีบปลายฤดูฝน ครับสำหรับการดูแลต้นยางการบำรุงรักษาใส่ปุ๋ยพรวนดิน ยางพารา วันนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ อย่าลืม ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องบ่าวชาวดงด้วยนะครับขอบคุณครับ